จะเดินไปจนสุดขอบเลยวะ
ครับ สวัสดีครับ รุ่งพาไปทั่วนะครับ วันนี้เราจะมาทั่วกัน ที่สะพานสีม่วงนะครับ เห็นไหม นะครับบรรยากาศที่บ้าง ตอนนี้ฝนตกนะครับฝนลงเม็ด โอ้โห ดูนะฮะ โอ้โหเห็นไหมครับสวยนะฮะ โห ยาวมากนะครับเนี่ยสะพานนี้น่าจะ เป็นกิโลเลยนะฮะเนี่ย มันเป็นจุดชมวิวนะครับ ทางโน้นเป็นตัวอำเภอศรีราชานะครับ เราลองซูมไปบนวัดดูนะ เห็นไหมครับทางโน้นบนวัดนะครับ อืม สะพานสีม่วงนะครับ โหนี่ยาวมากเลยนะครับเนี่ยถ้าเดินสุดนี้ น่าจะเป็นกิโลนะครับเนี่ยสะพานสีม่วงเนี่ย ที่เราซูมไปที่วัดแล้วนะครับตอนนี้เราจะซูมไปที่ตึก ตึก จะดูเราจะซูมมา ข้างบนจะเป็นร้านอาหารนะครับ เกาะลอยลอย เดินกลับแล้วนะครับ ไม่ได้เดินสุด
เดินไปใช่ไหม เอออย่าวิ่งค่ะหนูเดี๋ยวลื่น
เดินกลับแล้วนะครับ เดินไปสุดไม่ไหวฮะ ยาว นี่ครับ จะเป็นฟู้ดทรัคนะครับ ช่วงเย็นจะเป็นรถ เห็นไหมจะเขียน จะเขียนว่าเกาะลอยนะครับ นี่รถก็กำลังมานะครับ จากมาทยอย เริ่มตั้งร้านบ้างก็มีนะครับ แต่ฝนตก เห็นไหมฮะ ฮะ
มึงรู้เปล่านี่กูอยู่ไหนตอนนี้นี่ อยู่เกาะลอยฟ้า กูมาหาวันพีช
ไปยัง
ไม่เจอไม่เจออะกูเจอไอ้คานอ เจอไปดิ
จะเป็นรถมาจอดแบบนี้นะครับแล้วก็
ฝนลงรัวแล้วพ่อรีบไปเถอะ
ก็คือจะจอดแล้วก็
ซีกินอะไรป่ะซีเดี๋ยวซื้อไปฝาก
ขายของนะครับ นะ
ถ้าเขาไปเจอมึงกูก็ให้เขาไปละแค่นั้นแหละ
จอดแบบนี้นะครับ จอดแบบนี้ นี่ฮะ จอดแบบนี้นะครับ จอดแบบนี้ปึ๊บปึ๊บ
ฝากมันขอข้อตังค์ ฮะ
ปึ๊บ
พ่อแม่เรียก
จอดแบบนี้นะครับ จอดแบบนี้ จอดแล้วก็จะตั้งร้านขายกันแบบนี้นะฮะ
อยู่เปิดอ่ะมัน
ครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ฝนลงเม็ด เดี๋ยวพาเพื่อนๆดูกันก่อนแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ